บอกแล้วถึงแล้วคลองหินดำแกรนด์แคนยอน
เมื่อกี้เราพูดว่าคลองดินดำ
คลองดินดำน้ำมันน้อยเห็นปะมันจะมีโพรงข้างล่าง
<laughs>
แต่สิ่งที่เรามาเจอวันนี้คือ เราลงไปไม่ได้เพราะน้ำมันเต็มเลย
เนี่ยมันสามารถเดินเข้าไปเดินเล่นได้เลยนะ หมูก็เหลือแต่มัน ปลาชิ้นยักษ์ๆที่กินได้ประมาณสัก5 คน <laughs> เราจัดการกันได้ หมดเกลี้ยง เอ้ย หนีเหรอลูกหนีเหรอลูก เอาจริงป่ะป๊า เขาว่าดูดีกว่าในรูปที่เราเห็นน่ะ
ใช่ ดูดีกว่า
ดูดีกว่าเยอะเลยอ่ะ
สะอาดกว่าเยอะ
ว้าว สวยไปหมด
ชมวิวธรรมชาติจนเบื่อเลยเนี่ย สวยงามมาก ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนคะจาก EP ที่แล้วนะคะ เรา ได้ลาคุณผู้ชมที่จังหวัดระนอง และเราก็ได้แจ้งว่าเราจะกลับกรุงเทพกันเลย แต่ด้วยความที่ขากลับกรุงเทพเนอะหญิงก็ขอคุณสุพจน์ว่าช่วยพาไปเที่ยวคลองดินดำหน่อย ก็กด Google Map มา แล้ว Google Map ก็พาเรามาทางเส้นอำเภอละอุ่น ซึ่งมันสะพรึงมากทุกคน
สะพรึงคืออย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละ
สวยสะพรึงมาก คือมันเป็นเส้นทางที่แบบผ่านเขา เลียบแม่น้ำ ผ่านลำคลอง ข้ามลำห้วย
โอ้โห
คือแบบสวยสุดๆอ่ะ คุณสุพจน์ก็เลยบอกว่าถ้าจะมาเที่ยวขนาดเนี้ย
ถ่ายเถอะ
ถ่ายไปอีกกี่ปีไม่รู้พูดจริงหรือว่าประชด แต่เราก็คนซื่อเนาะ
โอ้โหคนซื้อ
เขาบอกให้เราถ่ายแล้วก็ถ่าย หาที่นอนต่ออีกสักวัน แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดู คลองดินดำก่อน ว่าในสิ่งที่เราแบบ
เห็นในรูป
ได้เห็นภาพในรูป กับสิ่งที่เราจะเจอจริงๆเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปเที่ยวจ้ะ เรามาถึงแบบงงๆว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่า ใช่แล้วแหละ
บอกแล้วถึงแล้วคลองหินดำแกรนด์แคนยอน
เมื่อกี้เราพูดว่าคลองดินดำ
คลองดินดำความจริงคือคลองหินดำแกรนด์แคนยอน
ไปลองดู
ลองมาดู ที่พี่เขาบอกว่าช่วงนี้น้ำมันเยอะ มันก็เลยไม่เห็นพื้นข้างล่าง
อ๋อ
ปกติเนี่ยมันจะเป็นทางเดินข้างล่างไงที่สามารถเดินไปถ่ายรูปได้
เฮ้ยเราเดินไปก่อน พี่เขาบอกมีทางลงไปข้างล่างก่อน
ไหนอะ
เกือบ
เยียบ คุณผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่เราตามหา ในรูป
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
เปล่าน้ำมันน้อยเห็นปะมันจะมีโพรงข้างล่าง แต่สิ่งที่เรามาเจอวันนี้คือ เราลงไปไม่ได้เพราะน้ำมันเต็มเลย
นี่ทุกคน
แต่มันสวยนะ
แต่มันสวยนะเอาจริงๆเราแค่มาผิดฤดู
ใช่
อยากรู้อ่ะ
ว่า
คือมองจากตรงนี้สวยมากเลยอ่ะแล้วที่เราดูอ่ะมันเป็นทางที่แบบมันไม่ได้เป็นน้ำลึกไง
อ่าฮะ
มันเป็นน้ำแบบเรียบๆคนเขาก็เดินลงไปเที่ยวกันไง
อ๋อ แต่คิดว่าตรงนี้มันจะไม่ลึกเหรอ ตอนนี้มันอาจจะลง
ใช่ไงก็เลยจะแหย่ๆเฉยๆจะไม่ลงไปหรอกแค่แหย่อย่างนี้ว่ามันเป็นพื้นแบบไหนเนี่ย
อ่ะเผื่อเราจะได้คอนเทนต์ที่สวยๆจุ๋มลงไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อมันเป็นน้ำที่เดินได้
เหรอ
แต่
อ่า
น้ำมันแรงอย่าเดินเลย
เอาเหรอนึกว่าจะเดินตรงกลางนู้น
แต่เดี๋ยวจะเก็บภาพยื่นนี้ให้ดูว่ามันสวยจริง
อ๋อโอเคโอเค
นี่นะทุกคนหญิงจะให้ดูว่าเขาสวยจริงๆถ้ามาถูกฤดูนะ เนี่ยมันสามารถเดินเข้าไปเดินเล่นได้เลยนะ ถ่ายรูปสวยๆได้
ส่วนด้านนี้นะครับนี่เห็นไหม มันก็จะ ตรงยาวไปนู่นเลยสามารถเดินไปถ่ายรูปได้ ตามโขดหินได้ ลงไปในน้ำไหมล่ะเดี๋ยวถ่ายให้
สักลูก ไม่เป็นไร โอ้ย เสียใจนิดนึงสวย เอ้า
อยู่อย่างเงี้ยแล้วงูอนาคอนด้ามันเลื้อยมาข้างหลังป๊าบแล้วรวบตัวลงไป
คิดดีอ่ะคิดดีๆอ่ะเป็นไหม
<laughs> ว้าว ดูสิเป็นสะพานแบบนี้ลงไป ค่อนข้างชันอยู่นะฮะ
เด็กแอบถ่ายเหรอ
What is this? ยังไม่เสร็จ
หายโป๊ยังสวยปะ โป๊อยู่อ่ะ
10,000 years later.
เอาแบบ ใส่เสื้อมาผิดตัว
<laughs>
โอ้
ทีนึง
เอ๊ะ
เดี๋ยว
<laughs>
ต้องขออภัยหากบางภาพดูโป๊ไป เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายจริงๆ
ขออนุญาตขอโทษด้วยอาจจะเห็นพุงนิดหน่อย
คือกะว่ามาเที่ยวเฉยๆ แล้วมันดันเจอแบบอะไรว้าวๆไงก็เลยถ่ายซะเลย
ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการจุดให้อาหารปลานะ
เป็นวังมัจฉา
แต่การให้อาหารปลาคือการใส่ท่อลงไปแบบนี้
แต่ช่วงนี้ไม่รู้น้องจะมาหรือเปล่านะน้ำเยอะ
อุ้ยนั่นไงขึ้นเต็มเลยอุ้ย
อุ้ย เฮ้ย
ปลาตัวเริ่มเลยในกล้องนี้อาจจะไม่เห็น
เพียบเลย
ปลาดุกอะใช่ปะ
ไม่ใช่
ปลาอะไรอะมีหนวดเห็นไหมล่ะ ปลา
ปลาอะไรอ่ะ
มันมีหนวดอะ
อ่ะพาวใส่เลย
นี่ไง
น้องมาเพียบ
What is that?
มันเป็นปลาดุกเหรอ ไม่ใช่
สวายเปล่า
ไม่รู้ใครรู้ช่วยบอกที
สมใจเขาแล้ว
ใครเขานี่คือใคร
เขาเนี่ยเขาคนเนี้ย
อ๋อ
ถึงจะไม่ได้แบบสวยที่สุดเหมือนที่ทุกคนเขาถ่ายคลิปมาให้เราดูนะ แต่มันสวยจริงๆนะ ถ้าเรามาแบบในช่วงที่แบบ น้ำมันกำลังพอดีแล้วก็ไม่มีน้ำป่าช่วงแบบช่วงเนี้ยเนาะน้ำใสๆอ่ะจะสวยมากเลย ก็ถ้าใครผ่านมาก็ลองแวะเที่ยวดูนะสวยจริงๆแหละ แปลกตาดี
อยู่ที่วัดอะไร
<laughs> ถามอย่างนี้อีกแล้วเราอ่ะ
ก็วัดดินวัดหินดินเอ้ยวัด
วัดโลดดำริ Khlong Hin Dam ไม่รู้แหละปักหมุด GPS มาว่า Khlong Hin Dam เดี๋ยวเขาก็จะพามา
ครับผม ชุมพร
ทุกคนหญิงเพิ่งเห็นดูนี่ดิ
อะไร
สุพจน์เป็นคนดีที่ไหนนี่ถ่ายประชดเมียชัดๆเลย
อ้าวก็รูปนั้นก็ไม่สวยไอ้รูปนี้ก็โป๊ไอ้นั่นวิวไม่ได้ ก็ถ่ายทุกช็อตเลยเอาไปเลือกดูว่า มันต้องมีสักรูปเลยนะที่ต้องได้นี่ทำสุดๆเลยนะคือแบบเอาทุกมุมทุก moment เลยนะ
พันรูปมันต้องได้สักรูปสิวะอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น
ลูกเราหิวข้าวแล้วค่ะ น้องหิวหาของกินก่อน ร้านนี้จ้าหอมเคย มีเด็กกำลังตาโตกับเครื่องดื่มและของหวานเยอะมาก ว้าวน่ากินอ่ะ อีกหน้าหนึ่งอ่ะเอ้ย
ของพราวสั่งมา ต้องเช็คก่อนว่ามันมียาพิษหรือเปล่า ไม่มียาพิษกินได้ อร่อย
เริ่มต้นด้วยของหวานกันเลย Oreo Frappe สั่งมา4อย่าง 3อย่างเป็นของ Powder
อ้าว
แหม
อร่อยนะ
อร่อย วันนี้ Powder ไม่อนุญาตให้ถ่ายอ่ะ อยากจะบอกว่า Powder บอก <gasps> อร่อย
อืม อร่อยมากเลยว่ะ อืม พอหั่นดูมันเป็นแบบหมูเป็น สมุนไพร
อร่อยเนาะ
เป็น เรายังบอกอร่อยเลยแสดงว่าถ้ามีสาขาที่กรุงเทพอะมากินได้เลยนะพ่อแม่ไปกินได้เลย
ให้ภาพเล่าเรื่อง หมูก็เหลือแต่มัน ปลาชิ้นยักษ์ๆที่กินได้ประมาณสัก5คน <laughs> เราจัดการกันได้ หมดเกลี้ยง
เวอร์เนาะ
<laughs>
แค่นี้เอง
ชิ้นมันใหญ่มากนะเธอ แต่เสียใจด้วยนะ ถ้าใครไม่ตามมา เพราะร้านนี้มีแค่2สาขา
ใช่
ที่ชุมพรกับกระบี่
กระบี่ อร่อยจริง
สุดๆใครมาแถวนี้อยากให้มา
หอมเคยหอมเคย
เป็นมื้อที่ Powder เจริญอาหารที่สุดตั้งแต่มา มีขอเติมข้าวด้วย
ถูกปากถูกปาก
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงสายเอเชียหมายเลข 2
อร่อยจริง อร่อยจริงถ้าใคร มาชุมพรมากระบี่นะ อยากให้มา เขาจะอยู่ในปั๊มนะ
ขับต่อไปบนทางหลวงสาย
น้ำบางจาก
ร้านอ่ะ
เอเชียหมายเลข 2
ใช่อยู่ในปั๊มบางจาก
37
เข้าซอยมานะคะ
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้าย
วันนี้เรามาที่รุ่งเรืองบีช เพราะว่าที่นี่มีไฟและมีน้ำ รถเราน้ำเกลี้ยง ไฟเกลี้ยง <laughs> นี่ค่ะ ได้ใช่ไหมป้า เดี๋ยวเขาไปดูให้ไหม
ได้ครับ ได้ปะ จอดตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่นะคะ สไตล์นี้ นี่นะคะ ให้เขาไปเติมน้ำก่อนตรงนู้น มีสายยางเตรียมไว้พร้อมค่ะ ทุกคนที่นี่น้องๆเพียบเลย ว้าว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 น่ารักจัง เอ๋ย หนีเหรอลูก หนีเหรอลูก <laughs> นี่นะคะ ให้ถ่ายให้ดูแบบกว้างๆ จากทางนู้นที่เราเข้ามาค่ะ ลานเขาอะไม่ได้โล่งนะทุกคน แต่สวยนะ สะอาดนะ จะเป็นซุ้มๆไป แบบนี้ก็มี นี่ เป็นโต๊ะ เป็นเปล เป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ดูมีสไตล์ของเขาอะ หรือใครอยากจอด อยากกางเต็นท์ เป็นลานหินตรงนี้ก็มี ใต้ต้นไม้ เก๋ๆนะทุกคน น่ารักดีอะ น้องมาอีกแล้ว กุ๊ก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  <laughs> กินแรงพี่เขาเหรอ
เมื่อกี้บอกว่าเราจะหมุนพี่บอกไม่เป็นไรจับเองนี่บอกนั่นนะ
เราไม่ผมจับไว้
<laughs>
มันไม่เป็นไร
อือฮึ
พี่ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วนะ
ปีที่ห้าย่างเข้าปีที่ห้าครับ
ปีที่ห้า ปีที่ห้าแล้ว
ปี 2011ที่นี่เปิด2011
ส่วนมากคนที่มาเที่ยวแถวนี้มันเข้ามาในช่วงไหนกัน
ช่วงมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเริ่มหมด
อ๋อประมาณ
เพราะว่าคนจะเที่ยวหน้าร้อน
อ๋อ
ส่วนใหญ่เขาชอบหน้าร้อนกันเนาะ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
แล้วคนมาเที่ยวกันตั้งแต่เดือนไหนนะมกรา
มกราตั้งแต่ธันวาเขาดาวฮะเขาดาวก็เริ่มมามก
ถึงพฤษภา
อ๋อ
ราก็เริ่มมีคนฮะมีคนก็มันมีคลื่นมีลมไปแล้ว
อ่าฮะ
มันจะไม่เหมือนกันหาดจะไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
หาดหน้าร้อนจะสวยกว่า
ก็คือถึงสักพฤษภา
คือเริ่มหมดคนในพฤษภา
อ
กลางกลางเดือนเริ่มหมดคนแล้วทีนี้ก็จะมีปะปลายมาสองคนสี่คน
ืม อ่าฮะ
ถ้าช่วงพีคๆก็จะเมษา
อ๋อ
เมษาพีคสุด
อืม
ว้าว เพิ่งเห็นมุมนี้ทุกคนสวยจัง มีภูเขาด้านหลัง น้อง <laughs> อ๋อย มีตัวนึงขาเจ็บหรือเปล่าเนี่ยลูก ขาเจ็บ หาดสวยสะอาดอยู่นะป๊าดูดิ เอาจริงป่ะป๊า เขาว่าดูดีกว่าในรูปที่เราเห็นน่ะ
ใช่ ดูดีกว่า
ดูดีกว่าเยอะเลยอ่ะ
สะอาดกว่าเยอะ
เราดูในเพจเรายังเฉยๆเนอะ ลองดุ่มๆมาดู ทริปนี้คือ กินมังคุดไปทุกที่ คุณพ่อคุณลูก เรือไดหมึกเริ่มออกไปแล้วนะคะ ตกเย็นละ มาเดินเล่นวันนี้ก็สวยดีนะทุกคน ดูสิ วู้ พ่อกับลูกอยู่ข้างล่าง ชายหาดตรงนี้ปูเต็มเลยนะทุกคน ปูเล็กปูน้อย น่ารักดี น่ารักจัง อยากให้ทุกคนเห็นว่า ปูเยอะเต็มไปหมดเลยอ่ะ เต็มชายหาดเลยทุกคน ยุบยับยุบยับเลย ไม่กล้าเดินเลยกลัวเหยียบน้อง คือจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนได้มานะ คือปูตัวเล็กตัวน้อยตรงเนี้ยมีเต็มไปหมดเลยอะเป็นพันเป็นหมื่นตัวเลย ทุกรูที่เราเห็นอะมีลูกปูอยู่ ตอนเดินกลับมานี่คือต้องเดินช้าๆนะคะ ให้น้องเขาหลบลงรูไปก่อน ดีอะ ดูสมบูรณ์จังเลยอะ สวยด้วย เมื่อกี้พี่เขาลงเพจ แป๊บเดียวเท่านั้น
บอกว่าเรามาพักที่นี่
<laughs>
แล้วก็มี FC ฝากปลาหมึกมาให้ ร้านเจ๊น้องสพี
อ๋อเป็นปลาหมึกไข่แดดเดียวใช่ไหม
นี่ ใช่
น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ
เอาไปย่าง ขอบคุณนะครับ
<chuckles> ใจดีจุง เรากำลังนั่งดื่มด่ำบรรยากาศกันนะคะ <chuckles> ช่วงเย็นๆแบบนี้มีน้องๆเขามาเล่นนู่นนะคะวอลเลย์บอลชายหาด คือเป็นสนามแบบจริงจังเลยนะ มีสปอตไลท์มีอะไรเลยอ่ะ ก็บรรยากาศก็ดูสนุกสนานดี ส่วนเรา3คนตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงอาหารเย็นนะทุกคน เพราะว่า กินหอมเคยกันไปตอนเกือบบ่ายสาม คือตอนนี้แน่นกันไปหมดก็เลยตกลงกันว่า เราก็นั่งชมบรรยากาศกันไป ถ้าหิวตอนกลางคืนก็ข้างหน้ามีเซเว่น เพราะว่าที่รุ่งเรืองบีชตรงนี้ค่อนข้างสะดวกนะคะ ใกล้เซเว่นใกล้ตลาด พรุ่งนี้เช้าถ้าเกิดใครอยากกินอะไรก็เดินไปกินอะไรอย่างเงี้ย สบาย นู่น สนามวอลเลย์บอลอยู่นู่น เห็นไหม ไฟสปอตไลท์ <chuckles> เด็กๆเขายังเล่นวอลเลย์กันอยู่เลย สนุกสนาน หัวเราะมีความสุขเชีย ส่วนเราก็เสพบรรยากาศไป ป๊าป๊า
ค่ะ
มาชุมพรทุกครั้งเขาจะรู้สึกเหมือนเขาได้เจอแสงเหนือทุกครั้ง
เหมือนเราอยู่นิวซีแลนด์
นอร์เวย์
อ๋อนอร์
<laughs>
เหมือนเราอยู่นอร์เวย์ เห็นแสงเหนือ แต่ที่นอร์เวย์แสงเหนือจะอยู่บนฟ้า แต่ที่ชุมพรแสงเหนือจะอยู่ตามทะเล ลองหันไปดูสิ
<laughs>
สวยงาม
สวยจริงๆนะ ชอบอ่ะ
Good night ไปกับแสงนี้
<chuckles> Good night นะทุกคน เอาละค่ะ จบทริปจริงๆแล้วนะ เราจะกลับกรุงเทพกัน <chuckles>
สำหรับทริปล่องใต้ นะฮะ
ก็ที่นี่ที่สุดท้ายก็คือรุ่งเรืองบีชแคมป์นะคะ
ครับผม
ก็อย่างที่บอกว่าสถานที่จริงดูดี เพราะว่าดูในเพจเรารู้สึกเหมือนเอ๊ะมันมีอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหมแต่ว่าพอมาถึงจริงๆอะทุกอย่างเขาทำไว้แบบตั้งใจอะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ใช่ ครับ
ห้องน้ำสะอาด
อือฮึ
ค่าบริการที่นี่
150 บาทต่อคน
ใช้ไฟเพิ่มก็อีก 150 บาทนะคะที่นี่เขามีเช่าพวกเรือออกไปหาหมึกไปตกปลาด้วยนะลองสอบถามรายละเอียดกับพี่เจ้าของแคมป์ดูเอาละกัน
150 บาท อะฮะ ใช่ครับ ลองดูใครอยากจะมาจัดเป็นกลุ่มเป็นคณะอะไรเงี้ยเขาก็รับเขาบอก
ใช่
ก็ใครปาร์ตีก็มาได้ อะฮะ
บอกเพิ่มเติมด้วยถ้าใครจะนั่งซุ้มนะคะก็จ่ายเพิ่ม200
ๆครับ
บาทนะ
จ้ะโอเค
อ่ะ วันนี้ขอบคุณเอวาสกินเหมือนเคยค่ะ
ขอบคุณ AC Power ครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าจะพาไปที่ไหนจะไปใต้ไปเหนือไปอีสานต้องติดตามชมแล้วกัน
ใช่แล้ว ยังไม่รู้ <laughs> พูดแบบยังไม่รู้อ่ะ
ทิ้งไว้ก่อนไง
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
สวัสดีครับ